เคยสงสัยกันไหมครับว่าเทรดเดอร์คนหนึ่งเมื่อเดินเข้ามาในตลาด จากวันที่เขาเป็นมือใหม่จนถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จนั้น เขาจะต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง แล้ววันนี้เรายืนอยู่ตรงจุดไหนของเส้นทางที่เราจะต้องเดินไป ถ้าเคยสงสัยคลิปนี้คือคำตอบของพวกเราครับ ผมได้จำแนกเรื่องราวของเทรดเดอร์ที่พวกเราจะต้องเจอนะครับเป็น ห้า เลเวล วันนี้ผมจะพาพวกเราไปดูทุกเลเวล ดูว่าแต่ละเลเวลมีคุณลักษณะยังไง ต้องระวังตัวยังไงบ้าง และดูว่าแต่ละเลเวลจะทำยังไงเพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่เลเวลถัดไป ทุกเลเวลสำคัญนะครับ ถ้าเราสามารถทำแต่ละเลเวลให้ผ่านนะครับ สุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จได้ อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้จนจบ แล้วพิจารณาตัวเองว่าวันนี้เราอยู่ในเลเวลไหน เชื่อว่าถ้าตั้งใจดูก็จะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับว่าเทรดเดอร์ ห้า เลเวลนั้นมีอะไรบ้าง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วยังไม่รู้จักนะครับ ผม coach dome เป็นเทรดเดอร์ใน iq option แล้วก็เป็นโค้ชสอนเทรดด้วย ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมแนะนำให้กดไว้นะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาให้พวกเราดูเรื่อยๆนะครับ รวมถึงมีไลฟ์บน YouTube ด้วย มาเรามาลุยกันว่าแต่ละเลเวลมีอะไรบ้าง เริ่มด้วยเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งเนี่ยเป็นเลเวลของเทรดเดอร์มือใหม่ ทุกคนที่เดินเข้ามาในตลาดจะต้องเริ่มด้วยเลเวลหนึ่ง ผมจำแนกยังไง ผมจำแนกอย่างนี้ครับว่าคนที่อยู่ในตลาดและยังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของพื้นฐานการเทรดที่สำคัญหนึ่งคือไม่มีเทคนิคของตัวเอง ลักษณะอย่างหนึ่งของเทรดเดอร์มือใหม่ก็คือเขายังมีความเป็นนักล่าเทคนิค คำว่านักล่าเทคนิคก็คือเมื่อเจอนาย A ที่เทรดเก่ง เขาจะวิ่งไปหานาย A ไปดูว่านาย A ทำอะไร เทรดแบบไหน เทคนิคอะไร แล้ววันหนึ่งไปเจอนาย B ที่เทรดเก่ง ก็จะไปดูว่านาย B ทำอะไรเทรดยังไง แล้วก็ไปเรียนรู้ ไปเจอนาย C ไปเจอนาย D ทุกคนไปเรียนรู้หมด โดยที่การเรียนรู้เหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ การล่าเทคนิคเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ เทรดเดอร์มือใหม่ต้องล่าเทคนิค จะต้องเรียนรู้ให้เยอะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เรายังไม่มีความรู้ไง ก็ต้องล่าให้เยอะ ต้องเรียนให้เยอะ ดังนั้นถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วเรายังไม่มีความรู้ผมแนะนำให้ไปเรียน ไปหาความรู้ให้เยอะที่สุด เพราะโลกนี้จ่ายเงินที่มากกว่าให้กับคนที่ชำนาญกว่าเสมอ ถ้าวันนี้เราไม่ได้มีความรู้อะไรเลย ไม่ได้มีความชำนาญอะไรเลย แล้วเราหวังจะเดินเข้ามาในตลาดนี้เพื่อทำกำไร เป็นความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์มือใหม่ทุกคนต้องหาความรู้นะครับ ลักษณะของเทรดเดอร์มือใหม่คือเป็นนักล่าเทคนิคชอบและตื่นเต้นเมื่อเจอคนเก่งอยากเรียนรู้ไปหมดเลย ซึ่งเป็นลักษณะที่ดีนะครับ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ก็คือการที่เราเป็นมือใหม่แล้วเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องเทคนิคเลยอะแต่เราดันหวังจะทำกำไรในตลาด เราโลภฮะ เราเดินเข้ามาปุ๊บเราบอกเฮ้ยฉันอยากทำกำไร ไม่มีใครเดินเข้ามาแล้วบอกฉันอยากเก่ง ถูกไหม เราเดินเข้ามาในตลาดเราบอกเราอยากทำกำไร พอเราอยากทำกำไรปุ๊บสิ่งที่เราจะทำก็คือเทรดระหว่างกำไร แล้วพอเราไม่ได้กำไรเราก็ผิดหวัง พอผิดหวังเราก็ยิ่งหัวร้อน ยิ่งหัวร้อนเราก็เทรดหนักขึ้นไปอีก ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะยังไม่ได้กำไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ชำนาญไง เรายังไม่เก่ง ดังนั้นสิ่งที่เทรดเดอร์มือใหม่ควรทำก็คือ หนึ่ง อย่าไปคาดหวังกำไรครับว่าเฮ้ยจะต้องได้กำไรเท่าไหร่ คาดหวังชัยชนะยังไม่ต้อง สอง เรียนรู้ให้เยอะครับ มีเทคนิคอะไรไปเรียนรู้เลย ไม่ต้องจำกัดตัวเอง อย่าตีกรอบตัวเอง สาม หาเทคนิคที่ชอบให้ไวที่สุด ยิ่งเราหาเทคนิคที่เราชอบได้ไวเท่าไหร่ เป็นเทคนิคที่เราอยากจะประสบความสำเร็จได้ไวเท่าไหร่ เราจะยิ่งก้าวข้ามเลเวลหนึ่งได้ไวเท่านั้น จำไว้นะครับ มันไม่มีเทคนิคที่เป็นเทคนิคเทพนะ เทรดเดอร์จำนวนมากที่เดินเข้ามาในตลาดแทบทุกคนเลย มักจะคิดว่าฉันจะต้องหาวิธีเทรดท่าเทรดเทคนิคเทรดที่จะทำให้เราชนะตลอด ชนะเรื่อยๆ ชนะเยอะๆ ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาเสียเวลา สิ่งที่มือใหม่จะต้องทำก็คือต้องหาเทคนิคที่เราสนุก หาเทคนิคที่เรามีความสุขในการได้นั่งเทรดได้นั่งศึกษาได้นั่งวิเคราะห์ตามเงื่อนไขตามวิธีการของเทคนิคเหล่านั้น หาเจอปุ๊บให้เจาะลึกเลย จนกระทั่งเราชำนาญ นั่นคือสิ่งที่เทรดเดอร์มือใหม่ทุกคนต้องทำ ถ้าทำได้แล้วเราจะก้าวข้ามจากการเป็นเลเวลหนึ่งเราจะไปสู่เลเวลสองผมต้องบอกก่อนว่าเทรดเดอร์จำนวนมากยังคงเป็นมือใหม่อยู่ แม้ว่าจะอยู่ในตลาดมาแล้ว สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี เหตุผลเพราะว่าเขาไม่หยุดล่าเทคนิค คุณต้องล่าเทคนิค แต่คุณหยุดล่าเทคนิคได้เมื่อไหร่คุณจะกลายเป็นเลเวลถัดไป ถ้ายังไม่หยุดคุณจะเป็นเลเวลหนึ่งไปตลอดชีวิตใครที่เป็นเลเวลหนึ่ง คอมเมนต์ไว้นะครับ หลังจากที่พวกเราก้าวข้ามการเป็นเทรดเดอร์มือใหม่แล้ว เราจะเข้ามาสู่การเป็นเทรดเดอร์ในเลเวลสองเรียกว่าเป็นเทรดเดอร์ที่มีความรู้และลักษณะของเทรดเดอร์แบบนี้ก็คือเราจะเจอกับเทคนิคที่เราชื่นชอบอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เราจะเจอแล้วว่าเฮ้ยเราชอบเทรดเทคนิคนี้นะ เช่น พวกเราอาจจะชอบเทรด rejection อย่างที่ผมสอน พวกเราก็มาลงเรียน rejection แล้วก็เฮ้ยชอบ พอชอบเสร็จปุ๊บโฟกัสที่ rejection แล้วก็หยุดล่าเทคนิค ลักษณะของเทรดเดอร์เลเวลสองก็คือ หนึ่ง หยุดล่าเทคนิคแล้ว เราเจอเทคนิคที่เราชอบ สอง ก็คือโฟกัสในการพัฒนาเทคนิคนั้น ให้กลายเป็นเทคนิคที่เราชำนาญให้กลายเป็นท่าไม้ตายของเราให้ได้ สาม เขาจะเริ่มเรียนรู้แล้วแหละว่า เรารู้และเก่งแค่เรื่องของการเทรดอย่างเดียวไม่พอ เริ่มมีคำศัพท์ใหม่ๆ เริ่มมีหัวข้อใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่น เราเริ่มได้ยินคำว่า money management หรือการบริหารเงิน เราเริ่มโฟกัสกับเรื่องของการพัฒนา mindset พัฒนาวินัย เรื่องของการ control และควบคุมการตอบสนองต่ออารมณ์ สิ่งเหล่านี้จะเริ่มเกิดขึ้นในเทรดเดอร์เลเวลสองนะครับ ซึ่งยังไม่ชัดเจนหรอก แต่ว่าเป็นสิ่งที่เริ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์เลเวลสองจะเป็นคนที่เจอเทคนิคที่ตัวเองชอบ แล้วก็เริ่มสนใจแนวคิดของความสำเร็จต่างๆ มากขึ้นแล้ว สิ่งที่เทรดเดอร์ในเลเวลสองต้องทำก็คือจะต้องฝึกหนักครับ ต้องทำงานหนักเลยนะครับ จะต้องเป็นคนที่แบบโฟกัสอะผมออกแบบวิธีการฝึกไว้สำหรับการฝึกให้กลายเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จชื่อการฝึก สี่ ขั้นตอนเทรดเดอร์เลเวลสองจะต้องเริ่มใช้การฝึก สี่ ขั้นตอนนี้ให้เข้มข้นเลย ฝึกให้หนักทำให้หนักนะครับ นี่คือสิ่งที่เทรดเดอร์เลเวลสองจะต้องทำใครที่อยู่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่เลเวลสองนะแต่เรายังไม่พัฒนานะครับ ลองไปหาคลิปผมในช่อง YouTube ของผมดูนะครับว่าการฝึก สี่ ขั้นตอนมีอะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งรีบร้อน อันนี้สำคัญมากเลย นะครับอย่าเพิ่งรีบนะฮะอย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเจอเทคนิคที่ใช่แล้วมาเรียน rejection กับ coach dome แล้วต้องทำกำไรได้สิเรียนจบปุ๊บกำไรเลยอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งใจร้อน ฝึกสร้างความชำนาญเอาจนเทคนิคของเรามันแบบเข้าไปในโสตประสาทในระบบอัตโนมัติของเราอยู่ในกระแสเลือดเรา หยิบกราฟมาเปิดกราฟมาแล้วรู้สึกว่าอ๋อต้องเข้าออเดอร์แบบนี้ ตีแนวแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้คือทุกอย่างต้องอัตโนมัติแบบนี้เราถึงจะข้ามไปอีกเลเวลหนึ่งได้จำไว้นะครับผลลัพธ์แปรผันตามระดับความชำนาญของเราเสมอ ยิ่งชำนาญมากผลลัพธ์ยิ่งมาก วันนี้เราแค่รู้ว่าชอบอะไร แต่เรายังไม่ได้เก่ง ก็ไปฝึกให้เก่งไปทำให้เก่งครับ นักกีฬาระดับโลกทุกคน คนสำเร็จระดับโลกทุกคนไม่ได้พิเศษไปกว่าเรานะฮะเขาไม่ได้มีเวลามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาไม่ได้มีพละกำลังมากกว่าเรา เขาไม่ได้มี ห้าร้อย ไอ คิว แต่ทำไมเขาสำเร็จกว่าเราหลายเท่า ก็เพราะว่าเขามีอยู่อย่างเดียวครับ ก็คือทำไม่หยุด เมื่อเขาเจอทางที่ใช่เขาสู้ไม่หยุด เขาทำไม่หยุด เมื่อเจอสิ่งที่เขาอยากสำเร็จเขาตัดสินใจเลยว่าฉันจะสำเร็จแล้วก็เดินหน้าต่อ วันนี้ใครเจอเทคนิคที่ตัวเองชอบอย่าเพิ่งรีบท้อ ให้เดินหน้าต่อจนกระทั่งเราเก่ง จะดีมากครับ ถ้าเมื่อเจอเทคนิคที่ใช่แล้วเราพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มก้อนของสังคมที่เทรดด้วยเทคนิคนั้น เทรดด้วย mindset ที่เราอยากจะสำเร็จก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่กับเพื่อนที่คิดเหมือนกันเทรดเทคนิคเดียวกันจะได้ช่วยกันปรึกษาหารือ ไปอยู่กับโค้ชที่ใช้เทคนิคเดียวกัน ไปอยู่กับโค้ชที่มี mindset เดียวกัน ก็จะได้ช่วยกันให้คำแนะนำนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากการสร้างสิ่งแวดล้อมของเราให้เอื้อต่อความสำเร็จของเราก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จทุกคนล้วนแต่ทำทั้งนั้นนะฮะทุกคนไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆแล้วหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จเขาเดินออกไปแล้วก็ไปดูว่ามีอะไรที่ทำให้เขาสำเร็จได้ไวขึ้น ก็เดินออกไปแล้วตัดสินใจลงมือทำเลย ไปถึงจุดหนึ่งเราจะก้าวข้ามไปสู่เลเวลถัดไปก็คือเลเวลสามลักษณะของเทรดเดอร์เลเวลสามเนี่ยผมเรียกว่าเป็นเทรดเดอร์ที่มีความมั่นคงแล้วคำว่ามีความมั่นคงก็คือ หนึ่ง ระบบการเทรดฝังอยู่ในหัวเขาเรียบร้อย เมื่อเปิดกราฟมาปุ๊บกดได้อัตโนมัติไม่ต้องคิดไม่ต้องมาลังเลสงสัยมาก สมมุติพวกเราเทรด rejection เหมือนผมใช่ไหมพวกเราจะเราจะมี pattern การเทรดเราจะมีวิธีตีแนว บางครั้งแค่การตีแนวรับแนวต้านเนี่ยเราก็ว่าเฮ้ยเราตีถูกหรือเปล่า มีเงื่อนไขอะไรที่เรายังลืมไหมเราอาจจะแบบลังเลว่าจะวางแนวไว้ตรงไหน หรือเวลาที่เจอ pattern การเข้าออเดอร์เราอาจจะลังเลว่าอันนี้เทรดได้หรือยังไม่ได้ ยืนยันแนวหรือยังไม่ยืนยัน เราก็ต้องกลับไปดูบทเรียนที่เราเรียนไว้ ไปดูภาพที่เราเขียนไว้ว่าอ๋อมันเข้าเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราถึงตัดสินใจ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่ช้าแต่เราได้เรียนรู้ แต่พอเราเป็นเลเวลสามพอเห็นปุ๊บรู้เลยแท่งถัดไปเตรียมกดในเงื่อนไขนี้ แนวนี้ถูกเพราะอะไรผิดเพราะอะไรคือทุกอย่างมาแบบอัตโนมัติ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเรามาแบบอัตโนมัตินะเราเป็นเลเวลสามมีความมั่นคงแล้วหนึ่งเทคนิคการเทรดมั่นคงคือนิ่งพอสมควรรู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง นั่นคือส่วนที่สำคัญนะ ถ้ายังหาไม่เจอเรายังไม่ใช่เลเวลสามแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ การที่เราผ่านเลเวลสองมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องผ่านการฝึกฝนเรื่องของวินัยเรื่องของอารมณ์มาพอสมควรใช่ไหมคนที่อยู่ในเลเวลสามเนี่ยจะเริ่มรู้จักจังหวะจะโคนรู้จักคำว่า stop loss รู้จักคำว่า take profit รู้จักคำว่ากราฟไม่ดีไม่เทรดอารมณ์ไม่ดีไม่เทรดคือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเมื่อไหร่ควรไปต่อ ได้กำไรแล้วเพียงพอรู้จักจัดการกับอารมณ์ตรงนี้ได้ นะบางคนยังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ก็ยังไม่ใช่เลเวลสามนะครับแม้ว่าคุณจะเทรดเก่งก็ตามนะรู้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของการจัดการการวางแผนไม่ชัดเจนก็ยังไม่ใช่เลเวลสามนะครับแต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวัง คือเลเวลสามเนี่ยเป็นเลเวลที่ผมสังเกตเองนะเป็นเลเวลที่เลิกเทรดเยอะที่สุดโหคนที่เข้ามาถึงแล้วเลเวลหนึ่งก็ยังสู้เลเวลสองยังสู้พอถึงเลเวลสามเลิกซะอย่างนั้นน่ะเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเลเวลสามเนี่ยเป็นเลเวลที่ เหมือนเรารู้แล้วไงเรารู้แล้วเราผ่านการเรียนรู้เข้มข้นมาแล้วสองเลเวลแล้วเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยแผนต้องเป็นแบบนี้ stop loss แบบนี้ take profit แบบนี้เรารู้หมดเลยแต่ผลลัพธ์ของเลเวลสามมันยัง บวกบวกลบลบบวกบวกลบลบมันยังไม่ไปไหนสักทีอ่ะมันทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจบางทีล้างพอร์ตสามวัน stop loss ห้าวันเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมวะเราฝึกมาขนาดนี้แล้วทำไมเรายังไม่สำเร็จ สุดท้ายก็จะท้อแล้วก็เลิกความรู้สึกของเราคือเหมือนเราอกหักอ่ะจะได้แล้วจะถึงแล้วแล้วแบบแป๊กพอเรามีความหวังมากเราก็อกหักมากพออกหักมากก็เสียใจมากแล้วก็เดินออกจากตลาดไปตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือ อย่าเพิ่งรีบ อันนี้สำคัญมากอย่ารีบอย่าเพิ่งรีบโตให้ค่อยๆโตค่อยๆเดินตามแผนเรามีแผนมาแล้วฉะนั้นเดินตามแผนแล้วทำต่อไปก้มหน้าก้มตาทำไปเวลาที่ผมทำอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกผิดหวังนะผมจะบอกกับตัวเองเสมอว่าให้ดูเราเมื่อวานนี้ว่าเราดีขึ้นไหมให้ดูเราเมื่อเดือนที่แล้วว่าเราดีขึ้นไหมให้ดูเราเมื่อสามเดือนที่แล้วว่าเราดีขึ้นไหมดูเราเมื่อปีที่แล้วกับเราวันนี้ว่าเราดีขึ้นไหมคือผมอยากจะบอกว่าให้เทียบกับตัวเองเป็นหลักถ้าเราเทียบกับตัวเองเราจะไม่ท้ออย่าแบบโอ้ยฉันเลเวลสามแล้วฉันมีเทคนิคแล้วฉันเข้าใจหลายอย่างแต่เพื่อนกำไรทำไมเรายังไม่โตทำไมคนอื่นพอร์ตโตทำไมพอร์ตเราเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบไม่ไปไหนสักทีแล้วเราก็จะหงุดหงิดแล้วเราก็จะท้อแท้ได้ง่ายให้มองที่ตัวเราว่าเราดีขึ้นไหมแล้ววิธีการที่จะทำให้เราดีขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ก็คือเช็คครับว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้บ้างถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราทำแล้วมีความผิดพลาดหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเราก็นำไปแก้ไขสมมุติเราแก้ไขได้ข้อเดียวนะครับวันนี้เราผิดพลาดสี่ข้อเราแก้ไขได้หนึ่งข้อในวันพรุ่งนี้เราจะเหลือความผิดพลาดแค่สามข้อ เราดีขึ้นละถูกไหมเพราะฉะนั้น กฎเกณฑ์หรือวิธีการแนวทางสำหรับคนที่เป็นเลเวลสามก็คืออย่าเพิ่งรีบใจเย็นๆกัดฟันสู้อีกนิดคุณมาครึ่งทางแล้วคุณมาได้ไกลมากแล้วกัดฟันสู้และโฟกัสที่ตัวเองให้มากขึ้นโฟกัสที่แผนงานแนวทางของตัวเองมากขึ้นในกรณีที่เรารู้สึกเฮ้ยผมเลเวลสามครับโค้ชแต่ผมท้อมากเลยผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยผมไม่มีกำลังใจที่จะไปต่อก็ให้กลับไปที่จุดเริ่มต้นให้กลับไปถามตัวเองว่าทำไมเราเริ่มมาเป็นเทรดเดอร์เป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไรเป้าหมายเราล้วนแต่ใหญ่ถูกไหมพวกเราอยากได้เงินเยอะๆพวกเราอยากให้ครอบครัวอยู่สุขสบายพวกเราอยากตอบสนองความฝันของตัวเองซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันใหญ่มากแล้วตอนนี้เราเดินมาได้ไกลแล้วสิ่งที่เรากำลังเจออยู่เป็นบททดสอบเล็กๆหน้าที่เราคือต้องผ่านบททดสอบนี้ให้ได้คนที่เขาสำเร็จ เขาไม่ได้เก่งกว่าเราเขาแค่สู้ไม่ถอยวันนี้เรามีทุกอย่างที่พร้อมจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วเรามีความรู้ทางเทคนิคเรามี mindset เรามีวินัยเรามีโค้ชเรามีเพื่อนเรามีต้นแบบของความสำเร็จในตลาดเราแค่อย่าถอยสู้ต่อไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ในเลเวลสามด้วยนะครับอ๋อที่สำคัญอย่าลังเลในเทคนิคนะอันนี้สำคัญมากนะครับคือบางคนเนี่ยอยู่เลเวลสามปุ๊บกระโดดกลับไปเลเวลสองคือแบบเทรด rejection อยู่แล้วเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ไม่ถึงไหนสักทีไปเอาเทคนิคใหม่แล้วกัน แล้วก็ไปนั่งเรียนไปโฟกัสไปพัฒนาเทคนิคใหม่สามเดือนหกเดือนโอเคเริ่มเก่งในเทคนิคใหม่ขึ้นมาเป็นเลเวลสามในเทคนิคใหม่ แต่มันก็ยังอยู่เลเวลสามใช่ไหมมัน sideway อยู่มันไม่ไปไหนสักทีอ่ะ พอมันไม่ไปไหนสักทีเริ่มท้ออีกแล้ว กลับมา rejection ไหมหรือไปเทคนิคอีกเทคนิคนึงดีก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยสาม สอง สาม สอง สาม สองไม่เติบโตนะครับดังนั้นถ้าเลือกแล้วอย่าเปลี่ยนใจครับสมมุติเราอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเงี้ยสามารถเรียนรู้ได้นะครับไปเรียนรู้เพื่อนำมาต่อยอดกับเทคนิคหลักที่เราพัฒนาอยู่เอาละถ้าเราพัฒนาตัวเองในเลเวลสามจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเติบโตขึ้นคำว่าเติบโตขึ้นก็คือเราจะก้าวข้ามไปสู่เทรดเดอร์ในเลเวลถัดไปก็คือเทรดเดอร์ในเลเวลสี่เลเวลสี่เนี่ยผมเรียกว่าเป็นเทรดเดอร์พาร์ทไทม์ก็คือสิ่งต่างๆมันเริ่มผลิดอกออกผลแล้วเริ่มมีกำไรอย่างต่อเนื่องจากการเทรดได้นะอาจจะมีเดือนที่เราติดลบบ้างมีสัปดาห์ที่เราติดลบบ้างแต่ภาพรวมเมื่อเอามาเฉลี่ยกันแล้วเรากำไรเทรดเดอร์เลเวลนี้เนี่ย เขาจะค่อนข้างอารมณ์นิ่ง เขาจะไม่กลัวแพ้ในตลาดเนี่ยสมมติวันนี้ stop loss วันหนึ่งสองวันเนี่ยเขารู้แล้วเฮ้ยเป็นเรื่องปกติจะไม่อ่อนไหวไปกับการพ่ายแพ้ในตลาดแล้วก็โฟกัสกับวินัยกับแผนงานตัวเองชัดเจนขึ้นพวกนี้คือ ไม่ค่อยจะกลับไปวิ่งหาเทคนิคใหม่แล้วล่ะเลเวลสามเนี่ยอาจจะกลับไปเลเวลสองได้ใช่ไหมเลเวลสี่ไม่ค่อยละนะครับค่อนข้างจะนิ่งนะครับแต่ว่าแค่ทำกำไรได้ไม่เยอะ ก็เลยเรียกว่าพาร์ทไทม์ไง เดือนเดือนหนึ่งจบเดือนมาสมมติเราจบเดือนมาได้สามเดือน แต่ละจบเดือนด้วยบวกนะครับด้วยกำไรมาได้สามเดือนเพียงแต่ว่าเดือนละร้อยเหรียญเดือนละสองร้อยเหรียญเดือนละห้าสิบบาทเดือนละพันบาทอะไรก็แล้วแต่ ผมถือว่าเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับแล้วก็กลับไปลบสักเดือนนึงกลับมาบวกต่อเนื่อง สามสี่ เดือนกลับไปลบสักเดือนเนี่ยเลเวลสี่เพียงแต่ว่าตัวเลขมันได้แค่ค่าขนมไง มันยังไม่สามารถเลี้ยงชีวิตได้มันยังเป็น full time ไม่ได้แต่อย่างน้อยวันนี้เรามาไกลแล้วเราเป็นเทรดเดอร์สายบวกแล้วบวกเล็กบวกนิดบวกหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นสายบวกแล้วนะครับเทรดเดอร์เลเวลสี่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ระวังเรื่องอารมณ์ฮะอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใจร้อนเนี่ยรีบเกินไปเนี่ยรู้สึกแบบเอ๊ะโค้ชผมบวกแล้วนะแต่ผมอยากโตอะไรเงี้ยนะครับเดือนหน้าผมเพิ่มขนาดไม้ดีไหมผมเพิ่มขนาดเป้าหมายดีไหมเงี้ยอันนี้คือรีบโตเกินไปแล้วมันจะสะดุดหกล้มนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทำสำหรับเลเวลสี่ก็คือพอเราเริ่มได้กำไรบ้างอะไรบ้างแล้วนะก็ให้โฟกัสที่การเติบโตด้วยแผนการเดิมให้มันสม่ำเสมอจำไว้ว่าเติบโตอย่างมั่นคงดีกว่าเติบโตแบบวูบวาบแล้วล้มวันนี้สมมุติเราทำกำไรได้บวกมาร้อยเหรียญตอนจบเดือน นะครับเดือนหน้าเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดถึงสองร้อยเหรียญพันเหรียญไม่จำเป็นคิดร้อยเหรียญก็ได้ทำยังไงให้ผลงานยังคงเท่าเดิมให้บวกร้อยเหรียญสมมุตินะเราตั้งเป้าร้อยเหรียญอีกเดือนหนึ่งแล้วเราสามารถทำได้เดือนที่สองเดือนที่สามเราก็อาจจะตั้งเป้าหนึ่งร้อยเหรียญเหมือนเดิมคราวนี้หนึ่งร้อยเหรียญสำหรับเราจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะชิลละเดือนแรกที่เราทำร้อยเหรียญได้เนี่ยเดือนที่สองเรายังตื่นเต้นนะเฮ้ยมันจะได้ไหมวะมันยังมีคำถามเหล่านี้ในใจถูกไหมครับพอเรายืนนิ่งๆไปได้สองเดือนสามเดือนอารมณ์ต่อการทำกำไรหนึ่งร้อยเหรียญเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้ตื่นเต้นแล้วอะไม่ได้น่ากลัวแล้วเราทำได้แน่ๆอันนี้เราอาจจะขยับเป้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญก็ขยับเป้าไปสมมุติถ้าขยับเป้าไปแล้วทำได้สมมติขยับไปหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ยังคงเดินที่หนึ่งร้อยห้าสิบต่อไปอีกเดือนสองเดือนสามเดือนพอครบสามเดือนเฮ้ยมันได้เราก็ไปต่อสองร้อยเหรียญค่อยๆขยับเป้าไปซึ่งในระหว่างทางเนี่ยสมมุติวันที่เราตั้งเป้าหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญในเดือนที่หนึ่งเราทำได้เดือนที่สองเราตั้งเป้าหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ เราทำได้คำว่าทำได้เนี่ยเราอาจจะไปห้าร้อยเหรียญก็ได้นะครับถูกไหมกำไรเราอาจจะกระโดดไปถึงห้าร้อยเหรียญก็ได้แต่เดือนที่สามเรายังคงยึดกับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญอยู่เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมอยากให้เราสงบจิตสงบใจและเดินอย่างระมัดระวังความสำเร็จชั่วคราวที่เราเติบโตไปห้าร้อยเหรียญเนี่ยมันอาจจะเป็นกับดักที่ทำให้เรารีบร้อนวิ่งจนสุดท้ายเสียท่าก็ได้ดังนั้นตั้งเป้าเหมือนเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมแล้วทำเหมือนเดิมก็ก็ถ้าเดือนที่แล้วเราตั้งเป้าหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเราไปห้าร้อยได้เดือนนี้เราตั้งเป้าหนึ่งร้อยห้าสิบเราก็อาจจะไปได้แต่ถ้าสมมติไปไม่ถึงได้แค่สองร้อยมันก็เกินเป้าถูกไหมครับได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้เท่ากับเป้าที่เราวางไว้ก็ไม่เสียใจไม่เสียอารมณ์แล้วหลังจากนั้นถ้ายังคงทำบวกได้อยู่ในเกณฑ์ก็ขยับเป้าไปสองร้อยต่อก็ค่อยๆโตไปแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เลเวลสี่ต้องทำยิ่งเราไปสูงยิ่งเราไปไกลอารมณ์เรามันจะอยากวิ่งเข้าเส้นชัยพอใกล้ถึงเส้นชัยปุ๊บจ้ำใหญ่เลยแล้วสะดุดล้มอันนี้น่าเสียดายเลเวลสี่ก็ใจเย็นนะเลเวลสี่ให้ใจเย็นนิดนึงนะครับยังไงก็เป็นพาร์ทไทม์แล้ววิธีที่เราจะมีความสุขกับเลเวลสี่นะ เราอาจจะเริ่ม เริ่มวางแผนเรื่องของการให้รางวัลตัวเองเช่นจบเดือนนี้เราจะเอากำไรไปทำอะไรสักอย่างเช่นพาครอบครัวไปทานข้าวพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟจบสัปดาห์นี้มีเงินให้กับลูกมากขึ้นมีเงินเก็บออมในบัญชีธนาคารมากขึ้นจบสัปดาห์นี้มีกำไรซื้อทองเพิ่มอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ผลประกอบการในการเทรดของเราเนี่ยมันสร้างการเติบโตให้กับชีวิตเราสิ่งนี้ควรทำไม่ต้องบ่อยนะอาจจะเดือนละครั้งก็ได้แต่ว่าต้องทำ เพื่อเป็นการให้รางวัลตัวเองเมื่อเราให้รางวัลตัวเองปุ๊บเราจะเริ่มมีกำลังใจในการที่จะเติบโตต่อไปแล้วก็ในเลเวลสี่เนี่ยถ้าอยากโตไปเป็น full time ให้ได้ต้องเริ่มโฟกัสกับเรื่องของ mindset มากขึ้นต้องเริ่มคิดใหญ่ฝันใหญ่นะครับแต่ใจเย็นเวลาที่ผมบอกให้พวกเราใจเย็นไม่ได้บอกว่าพวกเราไม่ต้องโลภไม่ต้องฝันใหญ่นะพวกเราฝันใหญ่ได้เลยแต่เติบโตอย่างใจเย็นบนขั้นตอนที่เราวางแผนไว้นั่นคือเลเวลสี่ ซึ่งถ้าพวกเราทำได้พวกเราก็จะเติบโตไปสู่การเป็นเทรดเดอร์ใน เลเวลห้านะครับเทรดเดอร์ในเลเวลห้าก็คือเทรดเดอร์ full time ก็คือคุณมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพได้ด้วยการเทรด แปลว่ากำไรจากการเทรดสามารถจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งรายได้จากช่องทางอื่นเราอาจจะมีงานประจำอยู่เราอาจจะมีรายได้เสริม สองสาม ช่องทางแต่ถ้ารายได้การเทรดอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยเลี้ยงชีวิตได้นะจ่ายค่าบ้านได้ค่ารถได้ค่าครอบครัวได้มีเงินเพียงพอที่จะจะจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆมีพอที่จะจ่ายหนี้จ่ายสินได้นี่เรียกว่าเป็น full time ซึ่งวิธีการเช็คว่าเราเป็น full time ได้ไหมก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าแล้วเราใช้จ่ายเท่าไหร่ล่ะต่อเดือนเช่นบางคนเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องจ่ายเดือนละ ห้าหมื่น บาทแปลว่า ห้าหมื่น คือเป้า full time ของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำกำไรในระดับ ห้าหมื่น บาทได้เราจะก้าวไปสู่การเป็น full time ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าไปถึงแค่เดือนนี้ปุ๊บเราเป็น full time เลยนะครับเวลาเป็น full time เนี่ยผมแนะนำให้เช็คย้อนหลังหกเดือนหกเดือนย้อนหลังนะครับคุณจะได้กำไรเท่าไหร่ก็ได้นะครับบางเดือนขาดทุนก็ได้แต่เมื่อเอากำไรทั้งหมดมารวมกันหกเดือนแล้วหารหกเฮ้ยได้มากกว่า ห้าหมื่น ตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปเราเป็น full time แล้วถ้าเรามีเป้า full time ห้าหมื่น นะโดยที่ในหกเดือนเนี่ยผมอนุญาตให้ตัวเองติดลบได้เดือนเดียวนะครับคือถ้าสมมุติว่าหกเดือนติดลบไป สองสาม เดือนเนี่ย แล้วรายได้เฉลี่ยถึงหกถึง ห้าหมื่น เนี่ยก็ดีใจด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์อ่ะเราต้องการความนิ่งมากกว่านี้สักหน่อยนะครับก็สมมุติตอนนี้เราหกเดือนเราติดลบสามบวกสามแล้วกำไรเฉลี่ยถึงก็ตั้งเป้าหมายว่าอีกรอบนึงอ่ะติดลบแค่ สองพอได้ไหมแล้วบวกสี่เดือนแล้วกำไรถึงเป้า ถ้าได้แบบนี้ผมว่ายังดีขึ้น แล้วเราก็ตั้งเป้าว่าใน หก เดือนติดลบเดือนเดียวได้ไหมคือถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้เนี่ยก็จะเป็น full time ที่นิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเดินไปถึงตรงจุดนั้น พวกเราจะกลายเป็น full time ครับ คนที่เป็น full time เนี่ยผมก็แนะนำว่าพอไปถึงปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำก็คือโฟกัสที่การเติบโตคำว่าโฟกัสที่การเติบโตก็คือเราต้องทำให้การเทรดเราโตขึ้น สมมุติใน iq option เราได้เดือนละ ห้าหมื่น เราอาจจะเริ่มทำ ห้าหมื่น สัก สาม เดือนนะครับเฉลี่ย หก เดือนย้อนหลังเฮ้ยได้ ห้าหมื่น เราเริ่มวางเป้าเป็นแสนได้ไหมวางเป้าเป็น เจ็ดหมื่น ได้ไหมแล้วหลังจากนั้นก็อย่าลืมนะครับเอาเวลาไปเรียนรู้ตอนนี้เราว่างแล้วไงคนที่เทรด full time มักจะเทรดน้อยอยู่กับกราฟแป๊บเดียวมีเวลาว่างมากขึ้นเอาเวลาไปศึกษาหาความรู้นะครับเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงเฮ้ยไปซื้อทองเก็บดีไหมไปซื้ออสังหาดีไหมไปซื้อหุ้นดีไหมทำยังไงก็ได้ให้เรามีกระแสเงินสดเข้าจากหลายช่องทางเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่ passive income นะครับเทรด iq option ที่พวกเราเทรดกันเนี่ยมันคือ active income วันนึงวันไหนถ้าพวกเราไม่ได้เทรดพวกเราป่วยนอนโรงพยาบาลเราไม่ได้เงินนะครับวันไหนเรารู้สึกอารมณ์ไม่ดีรู้ว่าเปิดกราฟมาพังแน่นอนอ่ะพอร์ตแตกแน่นอนเราก็เลยบอกงั้นไม่เทรดแล้วกันนี่เราก็ไม่ได้เงินนะครับนะดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้ที่จะกระจายเงินของเราไปทำงานให้เราในช่องทางต่างๆซึ่งตรงนี้คนที่เป็น full time มีโอกาสแล้วไงมีเวลาแล้วก็มีเงินมีกำไรจากการเทรดนะครับก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่สำคัญคือคนเป็น full time ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานนะครับคนเป็น full time ไม่จำเป็นต้องเลิกธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ถ้าอะไรก็ตามที่ทำอยู่แล้วมีความสุขทำไปเรามีรายได้หลายช่องทางก็ดีแต่ถ้ามันไม่มีความสุขเราก็มีมีโอกาสแล้วไงที่จะเอาเวลาของตัวเองออกมาหาสิ่งที่มีความสุขใหม่ๆนี่คือทั้งหมดครับนี่คือทั้งหมดห้าเลเวลซึ่งผมไม่รู้พวกเราอยู่เลเวลไหนกันใครอยู่เลเวลหนึ่งคอมเมนต์ไว้นะครับอยู่เลเวลหนึ่งใครอยู่เลเวลสองคอมเมนต์ไว้ว่าเลเวลสองใครอยู่เลเวลสามก็บอกนิดหนึ่งนะครับใครอยู่สี่อยู่ห้าบอกเลยไม่ต้องเขินนะครับยิ่งเราอยู่เลเวลน้อยเราบอกเพื่อเตือนตัวเองเฮ้ยฉันเลเวลหนึ่งนะฉันจะต้องทำอะไรบ้างเรารู้อยู่แล้วเราไปทำถ้าเราเป็นเลเวลสี่เลเวลห้าก็บอกไปเลยครับเพราะว่าเราทำส่วนของเราสำเร็จแล้วความสำเร็จของเรามันสามารถส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆได้คนที่เขากำลังสู้อยู่คนที่เขากำลังพยายามอยู่เหมือนที่เราเคยพยายามมาเพราะฉะนั้นใครอยู่เลเวลอะไรคอมเมนต์ไว้และถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้เช่นกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะทำให้พวกเราได้เห็นภาพเส้นทางการเดินของเราได้ชัดขึ้นเราจะได้เอาไปปฏิบัติเอาไปดูแลตัวเองได้ดีขึ้นสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็กดไว้ด้วยนะครับและถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเทรดนะใต้คลิปนี้ผมมีลิงก์เปิดบัญชีเทรดไว้พวกเราไปคลิกเปิดบัญชีเทรดกันได้เลยสำหรับใครที่ไม่มีความรู้ก็แอดไลน์มาครับ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Coach Dome ผมมีคอร์สสอนซึ่งมีทั้งคอร์สฟรีและคอร์สเสียเงินนะครับก็สามารถมาเรียนได้เพื่อที่จะเติมความรู้ให้กับตัวเองที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมนะครับเมื่อมีความฝันแล้วต้องเดินให้สุดครับไม่มีใครสร้างความสำเร็จให้เราได้มีแต่เราเท่านั้นที่เป็นคนสร้างความสำเร็จให้ตัวเองวันนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องเริ่มเปลี่ยนจากทัศนคติและวิถีชีวิตของเราก่อนให้เป็นวิถีชีวิตและทัศนคติแบบคนสำเร็จหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แชร์กันไปเยอะๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ